จากดาราที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในประเทศไทยหลาย ๆ คนนะครับ แต่ว่า จากที่เราได้คัดเลือกนะครับ จากทั้งหมดในประเทศไทยแล้วเนี่ยก็เห็นว่าน้องบอยมีความเหมาะสมที่สุดนะครับ ทั้งในเรื่องของ ทางกายภาพนะครับ ก็คือเรื่องของความหล่อนะฮะเรื่องของความรู้นะครับ นั่นก็คือน้องบอยเขาจบเภสัชนะครับ จากจุฬามา ก็ถือว่า ตรงมากสำหรับการจะมานำเสนอหรือ present สินค้านะครับ ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางต่อไปครับ
พรีเซนเตอร์ตรงนี้
ครับผมก็ตอนนี้ผมก็ได้มาทำหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์นะครับผมให้ผลิตภัณฑ์ซิปเวย์โปรตีนมัลติวิตามินนะครับผมก็เป็นเรียกว่าเป็นเวย์โปรตีนที่ คุณสมบัติหลักๆแล้วเนี่ยก็คือข้อแรกก็คือช่วยเสริมสร้างนะครับเรื่องของกล้ามเนื้อนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเป็น meal replacement ก็คือหมายถึงว่าเป็นเรียกว่าสารอาหารทดแทนมื้อหลักนะครับผมก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ช่วยเสริมสร้างให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็สำหรับคนที่ชอบดูแลตัวเองด้วยอยากจะคุมน้ำหนักอยากจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เหมาะมากๆครับผม
สุดท้ายฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ
ครับ
ครับให้พี่
ก็สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เราก็ตั้งใจสร้างขึ้นมาสำหรับการดูแลสุขภาพร่างกายโดยองค์รวมนะครับ เป็นอาหารทดแทนมื้ออาหารนะครับที่ให้คุณประโยชน์อย่างครบถ้วน เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็จะเป็นทางเลือกที่สำคัญอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับการดูแลสุขภาพ โดยที่ได้รับแคลอรี่น้อยๆ แต่ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนจริง
ครบถ้วน
ๆ ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่บอยเดี๋ยวพี่บอยเดี๋ยวทีหนึ่งนะ
โอเค
ขอบคุณครับพี่
มาพี่บอย